ฝนตกน้ำท่วมจ้า ซอยเดโช จะเข็นรถไปเก็บ โอ้ตายแล้ว จะไปได้อย่างไร ของเราก็คันใหญ่ซะด้วย รถขายกาแฟ ตกอย่างพักเลย อันนี้หยุดแล้ว น้ำเข้าบ้านคน รถก็วิ่ง จนคนต้องออกมาบอกให้รถวิ่งเบาๆ
ไปแล้วข้างหลังอ่ะ
หนุ่มหนองบัวเป็นคนเข็นรถกาแฟให้ค่ะ ดีนะที่หยุดให้ตก2 ชั่วโมง มี ป้ายต้องบอกขับเบาๆ น้ำเข้าบ้านคน มีชูป้ายเลยค่ะ บอกว่าขับช้าๆ ขับเบาๆ วิดน้ำกัน แต่ก่อน หนูก็เคยทำงาน อยู่ในซอยนี้แหละค่ะ โรงแรมอยู่ในซอยนี้ ตอนนี้ก็ปิดไปแล้ว ก็เลยรู้ปัญหาเลย ท่วมหอดเข้าเลยจ้ะ
เสมอฟุตบาท
โอ้ย คนบ่รู้กับเขามา น้ำรอระบายนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย